เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อตี Golf ได้อย่างสนุกและไม่มีอาการบาดเจ็บกับ Yoga for Golfer ค่ะ วันนี้อ้อมจะพาคุณผู้ชมมาฝึกท่าโยคะนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว ให้มีความยืดหยุ่นและแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นั่นคือท่า Standing Side Bend ค่ะ ท่านี้นะคะก็ทำง่ายๆเลย แล้วก็สามารถที่จะทำทั้งในที่บ้านหรือว่าทำก่อนออกรอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกในท่า Standing Side Bend ไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเป็นท่ายืนตรงก่อนหลังจากนั้นนะคะ ก้าวเท้าขวามาไขว้ อยู่ที่ด้านหน้านะคะ หลังจากนั้น ยืดแขนขึ้น และพับข้อศอกขวาลงนะคะ พยายามให้มือขวาไปแตะที่สะบักฝั่งซ้าย และมือซ้ายนะคะ มาแตะที่ข้อศอกขวาค่ะ พยายามที่จะยืดลำตัวขึ้นตั้งตรงนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น และเอนลำตัวมาทางด้านซ้ายนะคะ การเอนเราจะไม่คว่ำพับมาด้านหน้านะคะ พยายามให้แนวลำตัวเป็นแนวเส้นเดียวกันกับสะโพกนะคะ คลายแขน ก้าวเท้ากลับมายืนตรงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนมาทำด้านขวาบ้าง ก้าวเท้าซ้ายมาด้านขวานะคะ หลังจากนั้นยืดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ พับข้อศอกซ้ายให้มือซ้ายมาจับที่สะบักฝั่งขวาด้านหลัง หลังจากนั้นมือขวาจับข้อศอกซ้าย หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น และเอนตัวมาด้านขวา ค้างไว้สักหนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า ยกลำตัวกลับ คลายแขนและคลายท่านะคะนี่คือ standing side bend หนึ่ง แบบแรกนะคะ ถือว่าเป็นท่า modify นะคะ แต่ว่าใครที่สามารถที่จะยืดลำตัวได้มากกว่านี้นะคะ ก็จะมาทำอีกหนึ่งท่าค่ะ มือเท้าเอวเลยนะคะ หลังจากนั้นก้าวเท้าขวามาไขว้เท้าซ้าย ยืดแขนขึ้นไปค่ะ ประสานมือนะคะ พลิกฝ่ามือ ยืดแขนให้ตึงค่ะ หลังจากนั้นหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวมาด้านซ้าย พยายามอย่าคว่ำศีรษะหรือว่าลำตัวมาด้านหน้านะคะ ท่านี้จะรู้สึกได้ชัดเจนว่ากล้ามเนื้อด้านข้างเรามีการยืดเหยียดหรือว่ามีอาการตึงนะคะ ทำเท่าที่ไหวแค่ให้รู้สึกตึง หลังจากนั้นดึงลำตัวกลับค่ะ มือไม่ต้องคลายออกจากกันนะคะ นี่คือท่า standing side bend นะคะ จะช่วยในส่วนของกล้ามเนื้อด้านข้างหรือว่า oblique นะคะ ให้มีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น เหมาะมากนะคะที่จะมีการฝึกหรือว่าได้ทำก่อนที่จะออกรอบค่ะ อย่าลืมนำไปฝึกกันนะคะ วันนี้ Yoga for Golfer ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ